สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปดูอาร์ตศิลปะที่มาเลเซียกันนะครับ เราไปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงมาเลเซียแล้วนะครับ เรามาไปบุกรุกที่ดูศิลปะอาร์ตกันเลยนะครับ นี่เขาห้ามใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ เพราะที่เนี่ยเปิดมาหลายปีแล้ว ในปี 1992 เขาไม่อยากให้ที่มันสกปรกเลยสักนิดนึง ก็เลยต้องถอดรองเท้ากันเลย ไปเข้าไปกันเลย เปิดเบาๆ เพราะว่าประตูมันก็เก่าแล้วด้วย มีรูปภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ก็จะมาแนะนำ แล้วก็มีรูปน้าหลวงอยู่ข้างในนะครับ ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีรูปที่สามารถแนะนำให้ตัวเองได้ด้วยเลยนะครับ ขึ้นมาเลยครับ จะแนะนำให้นะครับ ดอกทานตะวัน แล้วก็มีเรือ ประกอบวาดเอง พระอาทิตย์ ก็ต้นไม้สีดำ สัตว์สีดำ แล้วก็ทุกคนอยากให้คอมเมนต์นะครับว่ารูปไหนที่ทุกคนชอบที่สุดนะครับ ไลค์ให้กำลังใจประกอบหน่อยนะครับ และ subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของประกอบนะครับ สวัสดีครับ